ในอดีตจีนไม่ได้พึ่งพาน้ำมันจากภายนอกมากนัก เป็นสภาวะที่เป็นอิสระจากการพึ่งพาน้ำมันจากภายนอก States Oil Independent จึงสามารถดำเนินนโยบายในลักษณะของการแผ่ขยายอำนาจแบบอ่อน Soft Power ได้ โดยใช้ยุทธศาสตร์น่านน้ำทะเลที่เป็นลักษณะของการปกป้องอธิปไตยบริเวณชายฝั่ง Coastal Defense เป็นหลัก แต่ความต้องการพลังงานจากภายนอกที่เพิ่มขึ้นทำให้จีนต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านจากนุ่มนวลเป็นแข็งกร้าวมากขึ้น เพราะจุดศูนย์ดุลของภูมิรัฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับความต้องการพลังงานได้ย้ายมาอยู่ที่จีน ส่งผลให้ช่องแคบมาลากากลายเป็นภูมิรัฐศาสตร์ที่สำคัญยิ่งของความมั่นคงพลังงานของจีน หนังสือพิมพ์ China Youth Daily ฉบับวันที่ 15 มิถุนายน 2003 ได้เขียนถึงความสำคัญของช่องแคบมาลากาที่มีต่อจีนว่า ใครก็ตามที่ควบคุมช่องแคบมาลากาได้ จะมีอำนาจในการควบคุมเส้นทางขนส่งน้ำมันของจีนได้ Whoever controls the Strait of Malacca will also have a stranglehold on the energy route of China. ความเจริญก้าวหน้าด้านเศรษฐกิจทำให้จีนต้องพึ่งพิงการนำเข้าพลังงานจากภายนอกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างรวดเร็ว ซึ่งส่วนใหญ่ต้องนำเข้าจากภูมิภาคตะวันออกกลางและแอฟริกา ทำให้ช่องแคบมาลากามีความสำคัญยิ่งต่อความมั่นคงด้านพลังงานของจีน และส่งผลกระทบไปถึงความมั่นคงแห่งชาติของจีนในด้านอื่นๆ ทุกด้าน ส่วนสินค้าของจีนต้องพึ่งพิงการคุ้มครองจากกองทัพเรืออเมริกันเป็นหลัก และช่องแคบมาลากาถูกบริหารจัดการร่วมกันของ 3 ประเทศ ได้แก่สิงคโปร์ มาเลเซีย และอินโดนีเซีย อีกทั้งสิงคโปร์ได้อนุญาตให้สหรัฐอเมริกาสามารถใช้ฐานทัพเรือชางฮีได้ ส่งผลให้สหรัฐอเมริกามีอิทธิพลเหนือช่องทางลำเลียงน้ำมันของจีน ดังนั้นหากจีนเกิดความขัดแย้งรุนแรงกับประเทศในภูมิภาค อาจทำให้ช่องแคบมาลากาถูกปิดกั้นโดยสหรัฐอเมริกาและพันธมิตร เพื่อไม่ให้จีนลำเลียงสินค้าและน้ำมันได้ จึงถือเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งประการหนึ่งที่สนับสนุนให้เกิดยุทธศาสตร์สร้อยไข่มุกทางทะเลของจีน สรุปได้ว่ายุคปัจจุบันเป็นยุคของสงครามซ้อนสงคราม อันเนื่องมาจากความต้องการพลังงานมีมากขึ้นทำให้ความมั่นคงด้านพลังงาน กลายมาเป็นความมั่นคงที่สำคัญยิ่งของชาติ และเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับความมั่นคงด้านเศรษฐกิจ ในขณะที่การทำสงครามทางทหารกลายไปเป็นเพียงกับดัก เพื่อตอบสนองต่อความมั่นคงด้านพลังงานและเศรษฐกิจ
วันนี้เล่าแค่นี้ก่อน โปรดติดตามต่อไป สวัสดีค่ะ